กลับมาติดตามช่วงแรกของรายการช่วง D-Trend กันนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบริการ Happy จาก ดี แทค นั้นให้บริการมาครบ สิบ ปีเต็มๆแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีการ rebrand ใหม่น่าสนใจทีเดียวครับ ดี แทค rebrand Happy หวังกระตุ้นคนใช้เน็ตเพิ่ม สิบสี่ ล้านราย ดี แทค ปรับลุคแบรนด์ Happy ใหม่ รับกระแสการใช้งาน Data และอินเทอร์เน็ตของลูกค้า เน้นโลโก้แบบ สาม มิติ พร้อมเพิ่มแพ็กเกจใหม่ ใช้โซเชียลไม่จำกัด ตั้งเป้าลูกค้า prepaid ใช้ mobile internet เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณประกรณ์พันเชษฐ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาด บริษัท Total Access Communication หรือ ดี แทค บอกว่าปัจจุบันผู้บริโภคมีพฤติกรรมการใช้งานที่เปลี่ยนไป มีการใช้งาน Data และอินเทอร์เน็ตมากขึ้น รวมทั้งการเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร Happy จึงได้ปรับโฉมแบรนด์ให้ทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ใหม่ที่ออกแบบเป็น สาม มิติแบบ dynamic เพื่อให้ใช้กับมัลติมีเดียได้มากขึ้น และแพ็กเกจใหม่ให้เหมาะสมต่อการใช้งาน ทั้งนี้แบรนด์ Happy ให้บริการมา สิบ ปีแล้วครับ ปัจจุบันมีลูกค้า ยี่สิบสองล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย เพิ่มขึ้นจากปี สองพันสาม ที่มีอยู่ สี่ล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย และพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปจากการใช้หูมาใช้ตามากขึ้น ทำให้จากช่วงแรกมีลูกค้าใช้ Data เพียง ห้าพัน กว่าคน เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากกว่า เจ็ด ล้านคนหรือเติบโตขึ้น หนึ่งพันสองร้อย เท่า คุณประกรณ์บอกว่าการเป็นผู้นำดังกล่าวเกิดจากการตั้งเป้าหมายเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ที่มองเห็นเรื่องการใช้งานโซเชียลที่เริ่มเติบโต จึงได้มีการพัฒนาต่อเนื่องมาโดยตลอด รวมถึง New Happy ที่จะตอบสนองการใช้งานมากขึ้น เพื่อให้เข้ากับวิสัยทัศน์ของ ดี แทค ที่ต้องการให้ทุกคนได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต เพราะทุกซิมใหม่ของ Happy จะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยมีแพ็กเกจเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาทต่อวัน สามารถโทรได้ สิบ นาทีทุกเครือข่าย ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ สิบห้า เมกะไบต์ และใช้งานโซเชียลไม่จำกัด และแพ็กเกจสูงสุดที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โทรฟรีได้ สี่ร้อย นาที ใช้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลไม่จำกัด ใช้ความเร็ว สามจี ได้ สอง กิกะไบต์ นอกจากนี้ยังได้เปิดตัว สาม ซิมการ์ดใหม่คือ ซิม Happy ซิม Happy โทรสนุกเบอร์ ดี แทค และซิมสมาร์ทโฟน สนุกทั้งโทรและเน็ต พร้อมโซเชียลไม่อั้นครับ ด้าน ais จับพาร์ทเนอร์ทำแคมเปญ Device สามจี ราคาถูก ais เลือกจับคู่พาร์ทเนอร์ iMobile Acer แซด ที อี ลุยตลาดโทรศัพท์ สามจี ราคาถูก พร้อมเปิดแคมเปญ ais สามจี Super Combo เน้นสร้างความพอใจให้กับลูกค้า คุณธิติพงษ์เขียวไพศาล ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสส่วนงานการตลาดและการขาย บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ ais บอกว่าเมื่อเปิดให้บริการ สามจี สองพันหนึ่ง แล้ว จุดประสงค์หลักของ ais คือการเพิ่มปริมาณผู้ใช้งาน สามจี ให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ สิบจุดห้า ล้านรายภายในสิ้นปี โดยจะมาจากทั้งส่วนของการ migrate จากลูกค้าเดิมที่ใช้งาน และลูกค้าใหม่ ทั้งจากการขายซิมการ์ดที่เริ่มทยอยขายทั่วประเทศตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ให้รับกับการขยายพื้นที่ให้บริการเครือข่าย สามจี สองพันหนึ่ง ที่จะครอบคลุมทั่วประเทศในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคม ขณะที่การทำตลาด Device ais จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง การซื้อสินค้ามาจำหน่ายอย่าง iPhone หรือ BlackBerry สอง การทำโปรโมชั่นร่วมกับแบรนด์ผู้ผลิตอย่าง Samsung Nokia เอช ที ซี และ สาม การทำ combo set ร่วมกับ partner ในแคมเปญนี้ ซึ่งแคมเปญนี้จะเริ่มที่โทรศัพท์ที่รองรับ สามจี จาก แซด ที อี Entry Smartphone จาก Acer และสมาร์ทโฟนจาก iMobile ในระดับราคาที่ต่ำกว่า สี่พัน บาท เพื่อเติมเต็มช่องว่างลูกค้าของ ais อีก ยี่สิบหก ล้านราย ที่ยังไม่มีอุปกรณ์รองรับ สามจี เพราะปัจจุบัน ais มีลูกค้าราว สิบจุดสาม ล้านรายที่มีอุปกรณ์รองรับ และมีลูกค้าย้ายมาใช้งาน สามจี สองพันหนึ่ง แล้ว ห้าล้านสามแสนรายครับ หลังจากสมาร์ทโฟนตระกูล Xperia Z ประสบความสำเร็จไปไม่นาน Sony ก็ต่อยอดความสำเร็จด้วยการเข็น Xperia Z Ultra ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดสี่ นิ้ว พร้อมความสามารถที่น่าสนใจมากมาย ตัวเครื่อง Sony Xperia Z Ultra ออกแบบบนคอนเซปต์ Omni Balance Design น้ำหนัก สองร้อยสิบสอง กรัม และขอบอลูมิเนียม ด้านหลังเป็นกระจก มาพร้อมหน่วยประมวลผลใช้ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon แปดร้อย และ Quad Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล แบบ Full เอช ดี ขับเคลื่อนด้วย Android สี่จุดสอง Jelly Bean และพื้นที่เก็บข้อมูล สิบหก กิกะไบต์ สามารถใส่ Micro เอส ดี เพิ่มมากถึง หกสิบสี่ กิกะไบต์ เริ่มจากหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วแบบ Full เอช ดี ที่ Sony ดึงเทคโนโลยีจากทีวี Triluminos Display มาประกบคู่กับ X Reality for Mobile เดิม ทำให้หน้าจอของ Xperia Z Ultra จะสามารถแสดงสีสันได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น นอกจากนั้นวัสดุป้องกันรอยของหน้าจอที่จากเดิมใช้ Tempered Glass ในรุ่นนี้ Sony เพิ่มความแข็งแรงหน้าจอเพื่อให้รับกับความสามารถในการใช้ดินสอเขียนบนหน้าจอแทน Stylus แบบเดิมๆได้ จุดนี้เป็นจุดขายเด่นของ Sony อย่างมาก เพราะเชื่อว่าบรรดา Stylus ที่ออกมาคู่กับสมาร์ทโฟนทั่วไปในปัจจุบัน ให้น้ำหนักในการจับถือที่ไม่เป็นธรรมชาติ การที่ Sony เลือกพัฒนาหน้าจอ Xperia Z Ultra ให้รองรับกับการใช้ดินสอจริงๆ ขีดเขียนบนหน้าจอได้ จะสร้างประสบการณ์การจดโน้ตบนสมาร์ทโฟนรูปแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกคล้ายการเขียนบนกระดาษจริงๆครับ พักสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วง D Showcase ครับ วันนี้จะรีวิวสมาร์ทโฟนจาก BlackBerry ที่เป็น QWERTY Keyboard นะครับ หลายๆ คนกำลังรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ BlackBerry คิว สิบ กับคุณแพทครับ